ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
จากท่าทางและคำกล่าวของพวกมันหากไม่ให้เฉินเซี่ยงโกรธก็คงเป็นไปไม่ได้ตระกูลฟงคงคิดว่าพวกมันสูงส่งขนาดกล่าวคำเพื่อแย่งชิงของของผู้อื่นได้เลยหรือ เจ้ากำลังจะบอกว่าตระกูลของเจ้ามีมาตั้งแต่โบราณงั้นเหรอ ถ้าตระกูลฟงของเจ้าเป็นตระกูลโบราณจริงงั้นคนทั้งโลกก็คงมีสายเลือดของตระกูลฟงเจ้าเฉินเซี่ยงหัวเราะในเมื่อดวงตะวันทรงอานุภาพไร้เปรียบตระกูลฟงของเจ้าจะช่วงชิงและนำมาใช้ได้ยังไง เมื่อผู้คนได้ฟังพวกเขาก็เริ่มพูดคุยถกเถียง พวกเราทุกคนสมควรเป็นคนของตระกูลฟงหรือหากกล่าวพวกเราทั้งหมดล้วนเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้างั้นตระกูลฟงที่มีเม็ดยาชั้นดีมากมายเหตุใดไม่ยอมให้พวกเรา ก็ต้องไม่ให้อยู่แล้วแต่ถ้าเจ้าแข็งแกร่งกว่าผู้เยาว์ทั้งหมดของตระกูลฟงบางทีเจ้าอาจได้เม็ดยาถึง12เม็ด ผู้เยาว์ตระกูลฟงโกรธแค้นแค่คำกล่าวเพียงไม่กี่คำของเฉินเซี่ยงยังสามารถทำให้ผู้คนรอบข้างเกลียดชังพวกมัน รนหาที่ส่งดาบกับทักษะเทพของเจ้ามาได้แล้วสตรีผู้งดงามของตระกูลฟงตะโกนขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เฉินเซี่ยงด้วยเพราะเจ้ามีอาจารย์ที่น่าเกรงขามหนุนหลังจึงทำให้เจ้าแข็งแกร่งแต่ถ้าไม่มีเจ้าก็ไม่ต่างอะไรกับขยะไร้ค่า เฉินเซี่ยงกล่าวเหยียดหยามงั้นคนที่ถูกฆ่าสังหารเมื่อครู่ก็เป็นขยะเหมือนกันสินะ ไหนเจ้าบอกว่าตระกูลของเจ้าน่าเกรงขามเหตุใดถึงได้มีขยะแบบนั้นอยู่ในตระกูล นี่เจ้า สตรีนางนั้นโกรธแค้นเมื่อผู้เยาว์ของตระกูลธงเทียนอย่างพวกมันมายังสถานที่แห่งนี้ไม่มีผู้ใดกล้ายั่วยุและเมื่อเดินทางไปยังสำนักสังหารปีศาจพวกมันก็ได้ผู้คนมากมายคอยช่วยเหลือแต่ยามนี้กลับมีคนกล้ายั่วยุพวกมัน สตรีนางนั้นทะยานเข้าใส่เฉินเซี่ยงด้วยท่าเคลื่อนไหวพิเศษเฉพาะของตระกูลอย่างก้าวย่างปั่นป่วนนางปรากฏตัวขึ้นข้างกายเฉินเซี่ยงอย่างลึกลับการเคลื่อนไหวของนางทำให้ผู้คนไม่กล้าขยับเพราะกลัวว่าจะบังเอิญถูกนางสังหาร เมื่อเห็นฝ่ามือที่ขาวนวลราวหยกของนางซัดมาเฉินเซี่ยงกลับยืนนิ่งราวกับขุนเฝ้ารอฝ่ามือของอีกฝ่ายเมื่อฝ่ามือของนางสัมผัสเข้ากับใบหน้าจู่ๆมันกลับถูกดึงดูดด้วยทักษะเทพสังหารมังกรทั้งพลังการจู่โจมยังมลายหายไปจนสิ้นแม้การจู่โจมของนางจะรุนแรงแต่นั่นกลับง่ายที่ทักษะเทพสังหารมังกรจะสลายพลังของมัน เจ้า สตรีนางนั้นตกตะลึงอย่างที่สุดฝ่ามือของนางทาบติดอยู่ที่ใบหน้าของเฉินเซี่ยงไม่ว่านางจะพยายามขนาดไหนก็ไม่สามารถถอนมันออกได้แต่ในสายตาของผู้อื่นดูเหมือนนางอยากสัมผัสใบหน้าที่หล่อเหลาของเฉินเซี่ยงเสียมากกว่า เฉินเซี่ยงแกล้งหน้าแดงพลางกล่าวอย่างเขินอายข้ารู้ว่าข้าหน้าตาดีแต่เจ้าจะทำเช่นนี้กับข้าไม่ได้เจ้าเป็นสตรีแต่กลับกล้าสัมผัสกายบุรุษกลางวันแสกๆผู้คนตกตะลึงตั้งแต่ที่เฉินเซี่ยงก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานนอกจากร่างกายใบหน้าของเขาจะดูอ่อนเยาว์แล้วผิวพรรณของเขาก็ละเอียดอ่อนราวกับหยกยามนี้นับว่าเฉินเซี่ยงหล่อเหลาเป็นอย่างมาก แต่จู่ๆเฉินเซี่ยงกลับกล่าวอย่างโกรธแค้นข้าก็เป็นเช่นคนในตระกูลของพวกเจ้าแต่เจ้ายังกล้าลงมือหมายสังหารข้า ผู้คนตกตะลึงยิ่งขึ้นก่อนจะเห็นฝ่ามือที่แผ่ปราณมังกรอันทรงพลังฟาดเข้าที่ใบหน้าของนางอย่างรุนแรง เฉินเซี่ยงไม่เมตตาต่อสตรีแม้แต่น้อยเขาฟาดฝ่ามือตบเข้าที่ใบหน้าของนางอย่างรุนแรงกระทั่งทำให้ฟันของนางหักร่วงทั้งปากใบหน้าของนางปรากฏรอยฝ่ามือแดงก่ำแต่ร่างของนางกลับไม่ปลิวไปตามแรงเพราะฝ่ามือของนางยังคงติดอยู่ที่แก้มของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงตบเข้าที่ใบหน้าของนางอย่างรุนแรงอีกหลายครั้งเหล่าผู้เยาว์ที่เป็นบุรุษของตระกูลฟงเองต่างก็ทะยานเข้าหาเฉินเซี่ยง เจ้ากล้าทำให้ผู้เยาว์ของตระกูลฟงอับอาย ชายคนหนึ่งตะโกนลั่นพลางชักกระบี่ยาวออกมาแล้วแทงตรงเข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างโหดเหี้ยมเฉินเซี่ยงเองก็ใช้ฝ่ามือสะเทือนสวนซัดเข้าใส่ร่างของสตรีนางนั้นอย่างรุนแรงกระทั่งนางกลายเป็นเศษเนื้อเศษโลหิตสาดกระจายเข้าใส่ชายคนนั้น ผู้คนหวาดกลัวกับฉากที่เห็นผู้เยาว์ของตระกูลฟงคนที่สองตกตายเพราะเฉินเซี่ยงทั้งวิธีการถูกสังหารยังน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ชายคนนั้นโกรธแค้นจนทั้งร่างสถานมันควบคุมกระบี่แทงตรงเข้าใส่ดวงตาของเฉินเซี่ยงแต่ใบหน้าของเฉินเซี่ยงกลับปรากฏรอยยิ้มเพราะจู่ๆดวงตาของเขาพลันลุกโชนด้วยเพลิงจักรวาลเพลิงที่ดวงตาของเฉินเซี่ยงกลายเป็นกรังมันเพลิงขนาดเล็กโฉบเข้าใส่และกัดเข้าที่กระบี่ของอีกฝ่ายจนมอดไม่กลายเป็นเถ้าถ่าน ผู้ใดที่หวังช่วงชิงอาวุธข้าและทักษะเทพของข้าตราบใดที่ข้าเฉินเซี่ยงยังมีชีวิตอยู่ข้าจะทำให้มันผู้นั้นตกตายโดยไร้ดินกลบฝัง น้ำเสียงของเฉินเซี่ยงเย็นชาแต่กลับแหลมคมราวกับกระบี่บาดลึกเข้าไปในใจของผู้คนจนทำให้ผู้คนมากมายผมตั้งชันด้วยความหวาดกลัว เมื่อกระบี่ของอีกฝ่ายถูกทำลายแสงสีครามพลันสว่างวาบก่อนปรากฏดาบมังกันครามกลิ่นอายที่มันแผ่ออกมาให้ความรู้สึกเก่าแก่โบราณทั้งแรงกดดันอย่างน่าสะพรึงกลัว ตายไปซะ เฉินเซี่ยงตวัดดาบราวกับตัดผ่านมิติปราณมังกรปะตุราวกับไร้ที่สุดสิ้นกระทั่งทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเพียงตวัดดาบครั้งเดียวแต่กลับน่าสะพรึงขนาดนี้ ดาบของเฉินเซี่ยงที่แฝงด้วยน้ำหนักกว่าหลายล้านจินเข้าบทขยี้ชายคนนั้นจะกลายเป็นเศษเนื้อเศษโลหิต แล้วผู้เยาว์ตระกูลฟงก็ถูกสังหารอีกคน เหล่าผู้คนของเฉินวูแผ่นดินใหญ่ที่รู้จักเฉินเซี่ยงจะไม่ประหลาดใจกับฉากที่เกิดขึ้นนัก เพราะหากเฉินเซี่ยงไม่สังหารคนเหล่านี้อย่างโหดเหี้ยมจะทำให้พวกเขาประหลาดใจยิ่งกว่า เจ้า ผู้เยาว์ของตระกูลฟงที่เหลือทั้งตกตะลึงและโกรธแค้นแต่กลับไม่มีผู้ใดกล้าลงมือ พวกเจ้าเองก็อยากช่วงชิงอาวุธและทักษะเทพของข้าตอนนี้พวกเจ้ามีอะไรจะสั่งเสียไหม ทันทีที่เฉินเซี่ยงกล่าวจบจู่ๆเหล่าผู้เยาว์ของตระกูลฟงก็ชักดาบออกมาแต่พวกมันกลับถูกแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวบทขยี้จนตกตายอย่างโหดเหี้ยมในทันที ล้อมมันไว้ น้ำเสียงที่แฝงด้วยความโกรธแค้นดังมา ผู้อาวุโสตระกูลฟงมาแล้วเฉินเซี่ยงไม่รอดแน่ เฉินเซี่ยงถูกล้อมด้วยชายวัยกลางคนจำนวน4คนเมื่อคนเหล่านั้นเห็นเศษเนื้อเศษโลหิตที่พื้นพวกมันจึงทวีความโกรธแค้นตั้งแต่ตระกูลธงเทียนของพวกมันมีชื่อเสียงในโลกมนุษย์ใบใหม่เหล่าผู้เชี่ยวชาญของขุมกำลังหลักต่างๆล้วนให้ความเคารพนับถือพวกมันแต่ยามนี้คนของตระกูลพวกมันกลับถูกสังหารต่อหน้าต่อตา มันคือเฉินเซี่ยงอย่าปล่อยให้มันหนีไปดาบในมือของมันเป็นอาวุธระดับสวรรค์ ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกล่าวขึ้นก่อนตะโกนจับมันไว้ให้มันคายทักษะเทพสังหารมังกรออกมาด้วย ดาบของเฉินเซี่ยงกลับเป็นอาวุธระดับสวรรค์ ไม่แปลกที่มันจะทรงพลังและสามารถสังหารผู้คนได้ง่ายดายราวกับผักปลา ใช่เป็นโลกมนุษย์ใบใหม่นี้อาวุธระดับสวรรค์ที่ปรากฏก็มีเพียงน้อยนิดแม้เป็นผู้ที่ลงมาจากแดนสวรรค์ยังมีเพียงไม่กี่คนที่ครอบครองอาวุธระดับนี้ แค่เฉินเซี่ยงถือครองทักษะเทพสังหารมังกรและเม็ดยาระดับสูงจำนวนมากก็ต้องตาตระกูลฟงมากแล้วหากยิ่งรวมดาบระดับสวรรค์ที่ทรงพลังยิ่งไม่ต้องกล่าวถึง เฉินเซี่ยงแอบสาบานในใจว่าหากเขาแข็งแกร่งเพียงพอเขาจะทำลายตระกูลฟงทิ้งพวกมันไร้ยางอายเกินไปพวกมันกล้าคิดช่วงชิงดาบเทพและบังคับให้เขามอบเคล็ดความของทักษะเทพสังหารมังกร พวกเจ้าคงกำลังจะบอกว่าดาบของข้าเป็นของพวกเจ้าตระกูลฟงสินะ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไร้อารมณ์ ถูกต้องมีเพียงตระกูลธงเทียนอย่างเราเท่านั้นที่เข้าใจรูปแบบวิญญาณโบราณที่อยู่บนดาบเล่มนั้น ชายวัยกลางคนกล่าว เฉินเซี่ยงอยากจะสังหารมันทิ้งในทันทีเพราะมันกล้ากล่าวถ้อยคำที่ไร้ยางอายเป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงเคยเห็นผู้ที่ไร้ยางอายขนาดนี้ แล้วพวกเจ้าเป็นใครถึงได้กล้ามาล้อมข้าเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเย็นชา พวกข้าคือคนของตระกูลฟงส่วนนามของพวกเรา เจ้ามีคู่ควรที่จะทราบรีบส่งดาบเล่มนั้นและทักษะเทพสังหารมังกรมาให้พวกข้าแล้วพวกข้าจะให้เจ้าได้ตายด้วยศพที่สมบูรณ์ เฉินเซี่ยงกล่าวเย็นชาตระกูลธงเทียนบัดซบสงสัยพวกเจ้าคงช่วงชิงสิ่งของผู้อื่นแล้วเก็บตัวเป็นเต่าหดหัวบ่มเพาะจนแข็งแกร่งเมื่อมหาสงครามอุบัติพวกเจ้าก็ฉวยโอกาสนี้กอบโกยผลประโยชน์ ดูหมิ่นตระกูลฟงเรารนหาที่ตาย ชายวัยกลางคนกล่าวก่อนซัดฝ่ามือที่เฉียบคมราวกับกระบี่เข้าใส่เฉินเซี่ยง ขอบเขตนิพพานที่สอง หลงเสวียอีกล่าวเตือน ร่างกายของเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งทั้งยังมีทักษะเทพในครอบครองมากมายต่อให้เผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานที่3ก็ไม่หวาดกลัวเขากำดาบแน่นทั่วร่างสันเทาปราณทั้ง5ธาตุทะลักออกจากตันเทียนจำนวนมหาศาล เพลงดาบมังกรพิโรธ เพลงดาบของเฉินเซี่ยงราวกับฟาดฟันได้ทุกสิ่งเมื่อเพลงดาบที่ทรงพลังปะทะกับฝ่ามือที่รุนแรงของชายวัยกลางคนอานุภาพฝ่ามือของอีกฝ่ายกลับถูกหักล้างในทันที เมื่อดาบมังกรใช้ออกด้วยเพลงดาบมังกรพิโรธอานุภาพของมันย่อมน่าหวาดกลัวอย่างที่สุดและยิ่งเฉินเซี่ยงใช้เพลงดาบด้วยปราณมังกรอานุภาพของมันยิ่งน่าหวาดกลัวเกินจินตนาการรจนะราวกับสามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสวรรค์เมื่อเพลงดาบปรากฏผู้คนที่เห็นล้วนนหวาดกลัวไปถึงขั้วหัวใจแม้มันจะสัมผัสได้ว่ามันแข็งแกร่งกว่าเฉินเซี่ยงแม้ยามนี้มันจะหวาดกลัวแต่ท้ายที่สุดก็ถูกสังหารเฉกเช่นเหล่าผู้เยาว์ของตระกูลฟงก่อนหน้า เพียงดาบเดียวก็สามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานของตระกูลฟงได้เฉินเซี่ยงนับว่าไม่ธรรมดา เขาข้ามผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานแล้ว เด็กนี่แข็งแกร่งเกินไปดาบของเขาสังหารผู้คนได้ราวกับผาเต้าหู้ ไม่แปลกที่เขาจะเป็นตำนานของโลกมนุษย์ใบเก่าเขาไม่ได้พึ่งพาพลังของอาจารย์เขาพึ่งพาเพียงความแข็งแกร่งของตนเท่านั้น ตระกูลฟงเจอต่อเข้าแล้วแต่ดาบของเฉินเซี่ยงก็ทรงพลังมาก ผู้คนทั้งหมดตกตะลึงในเพลงดาบที่น่าสะพรึงกลัว ล้อมสังหารและชิงเอาอาวุธระดับสวรรค์ของมันให้ได้ ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกล่าวขึ้น เฉินเซี่ยงโกรธเป็นทุนเดิมจากเพลงดาบแต่ตระกูลฟงกลับยิ่งไร้ยางอายที่คิดช่วงชิงดาบเทพของเขานั่นทำให้เฉินเซี่ยงโกรธมากขึ้น เข้ามา เฉินเซี่ยงไม่กลัวพวกมันเขาเหวี่ยงดาบเกิดเป็นปราณดาบที่น่าสะพรึงกลัวกระทั่งทำให้มิติสั่นสะเทือน ชายวัยกลางคนผู้นั้นนำระฆังโบราณออกมาต้านการจู่โจมที่น่าสะพรึงกลัวของเฉินเซี่ยง ส่วนชายวัยกลางคนอีกสองคนที่เหลือร่วมมือจู่โจมเฉินเซี่ยงอย่างพร้อมกันพวกมันนำกระบี่ยาวออกมาแล้วร่วมมือจู่โจมเฉินเซี่ยงอย่างโหดเหี้ยม เฉินเซี่ยงมีเกราะเทพคุ้มกายทั้งยังร่างกายที่แข็งแกร่งเดิมที่ชายวัยกลางคนเชื่อว่าสังหารเฉินเซี่ยงได้แต่จู่ๆการจู่โจมของมันกลับกระทบเข้ากับบางสิ่งที่ไม่สามารถทะลุผ่านได้เฉินเซี่ยงจึงฉวยโอกาสตวัดดาบตัดขวางเข้าใส่ชายวัยกลางคนทั้งสอง พวกมันคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะจงใจให้พวกมันจู่โจมและจังหวะที่พวกมันตกตะลึงอยู่นั้นดาบของเฉินเซี่ยงก็ปลิดชีวิตของพวกมันไปเสียแล้ว หลังจากเฉินเซี่ยงสังหารชายวัยกลางคนทั้งสองไปเขาก็ฟาดฟันดาบเข้าใส่ระฆังของชายวัยกลางคนอย่างรุนแรงกระทั่งเกิดเสียงสะท้อนดังกังวาน เพียงดาบเดียวไม่สามารถทำลายมันได้ ดังนั้นเฉินเซี่ยงใช้เพลงดาบกว่าหลายร้อยครั้งแต่ละครั้งแฝงด้วยปราณที่ทรงพลังจนในที่สุดก็สามารถระฆังโบราณและตัดขาทั้งสองข้างของชายวัยกลางคนได้สำเร็จทำให้มันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ความสามารถแค่นี้แต่กลับกล้าคิดช่วงชิงสมบัติของข้า เฉินเซี่ยงเย้ยหยันก่อนใช้เท้าเหยียบย่ำอีกฝ่ายจนตาย การต่อสู้ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่รวดเร็วเป็นอย่างมากแต่นั่นกลับทำให้ชายวัยกลางคนทั้งสี่มอดม้วยไม่หวนคืน เฉินเซี่ยงนำหอกยาวออกมาก่อนเตะส่งร่างของชายวัยกลางคนทั้งสี่คนขึ้นไปบนฟ้าจากนั้นพุ่งหอกปักร่างของพวกมันตรึงไว้ที่ประตูเมืองที่อยู่ไกลออกไปและด้วยแรงพุ่งหอกที่ทรงพลังทำให้ประตูเมืองที่แข็งแกร่งเกิดรอยปริแตก นี่เป็นการยั่วยุตระกูลฟงอย่างร้ายแรงที่สุด เฉินเซี่ยงสมเป็นคนบ้าคนแรกผู้ไร้ซึ่งความหวาดกลัวผู้กล้าสังหารแม้แต่บุตรแห่งพระเจ้าของสำนักสังหารปีศาจ ดังนั้นตัวตนอย่างเฉินเซี่ยงจะมีผู้ใดที่เขาไม่กล้าสังหารบ้าง และเฉินเซี่ยงยังไม่จบแค่นั้นเขาเข้าทำลายสถานที่ทำเงินสำคัญของเมืองจนพังพินาศและแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่กลับไม่มีผู้ใดกล้าขวางทางเขาแต่เมืองแห่งนี้เองก็อยู่ไม่ห่างจากดินแดนลี้ลับของตระกูลฟงมากนักด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเมืองบวกกับคนตระกูลฟงที่อยู่ภายในเมืองก็มีไม่น้อยเรื่องนี้ต้องถึงหูของตระกูลฟงและอีกไม่นานพวกมันก็จะมาที่นี่ ระหว่างเรื่องราวทั้งหมดเฉินเซี่ยงสังหารผู้เยาว์ของตระกูลฟงไปกว่า20คนแม้สายเลือดของพวกมันจะนำพาซึ่งความแข็งแกร่งแต่พวกมันกลับหลงผิดเพียงแค่พอบดาบเทพของเฉินเซี่ยงพวกมันทั้งหมดปรารถนาจะช่วงชิงและใช้อำนาจตระกูลข่มเฉินเซี่ยงซึ่งนั่นเป็นการนำพาความตายมาสู่ตนกระทั่งเมืองยังถูกทำลายจนพินาศ ผู้ใดกล้ากล่าวว่าดาบมังกรสังสัมหารปริปาและทักษะเทพสังหารมังกรเป็นของพวกมันก็ฆ่าพวกมันให้หมด หลงเสวียอีแค่นเสียงพลางกล่าว เฉินเซี่ยงมุ่งหน้าไปยังข่ายพลังเคลื่อนย้ายก่อนกล่าวเย็นชาไปบอกตระกูลฟงว่าอีกไม่นานข้าเฉินเซี่ยงจะเป็นผู้ทำลายพวกมันทั้งตระกูล ถึงกับปากกล้าบอกกล่าวว่าดาบและทักษะเทพสังหารมังกรของข้าเป็นของพวกมัน หากพวกมันไม่ยอมไปขอขมาต่อนิกายยอดนักสู้ข้ากับพวกมันก็ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้อีก ทันทีที่กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็มุ่งหน้ากลับนิกายยอดนักสู้เขาเข้าพบฮังเจียนเทียนเพื่อขอทราบรายละเอียดของตระกูลธงเทียนตระกูลธงเทียนนั้นแข็งแกร่งมากทั้งโล่ทองแดงทั้งระฆังคุ้มกายทั้งสองเป็นอาวุธที่สร้างขึ้นในสมัยโบราณทั้งสิ้น หลังจากเฉินเซี่ยงจากไปได้ไม่นานผู้อาวุโสของตระกูลฟงพร้อมกับผู้เยาว์อีกมากมายเดินทางมาถึงเมืองพวกมันก็เห็นซากศพของเหล่าผู้เยาว์ซากศพของชายวัยกลางคนทั้งสี่รวมถึงสถานที่สำคัญภายในเมืองซึ่งถูกเฉินเซี่ยงทำลาย แค่เด็กเพียงคนเดียวแต่กลับหาญกล้าทำเรื่องบ้าบิ่นแต่ถึงอย่างนั้นเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลฟงก็ทราบดีว่าเหล่าผู้เยาว์ของตระกูลหวังช่วงชิงสมบัติของเฉินเซี่ยงก่อนกระทั่งไปยั่วยุเฉินเซี่ยงเข้า แต่นั่นย่อมไม่สำคัญพวกมันคิดอยู่เสมอว่าตราบใดที่เป็นของโบราณสิ่งของทั้งหมดย่อมเป็นของตระกูลธงเทียนของพวกมัน หลังจากที่เฉินเซี่ยงหายตัวไปช่วงเวลาหนึ่งจู่ๆเขาก็ปรากฏตัวพร้อมกับสังหารคนของตระกูลฟงไปมากมายเมื่อผู้คนได้ทราบเรื่องราวผู้ที่รู้จักนิสัยของเฉินเซี่ยงย่อมไม่แตกตื่นตกใจผู้เยาว์ตระกูลฟงเป็นผู้หวังช่วงชิงสมบัติและทักษะของผู้อื่นก่อนเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เฉินเซี่ยงจะหาญกล้าบ้าบิ่นลงมือกับพวกมันเพื่อบอกกล่าวว่าพวกมันคือฝ่ายผิด แต่ในความคิดของตระกูลฟงพวกมันจะเดินทางมายังนิกายยอดนักสู้เพื่อข่มขู่และจับตัวเฉินเซี่ยง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ